ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ตอนนั้นน้องแมวเริ่มอ่อนแรงเยอะแล้วครับพี่ตอนนั้นน้องแมวเริ่มแบบว่าหมดแรงมากๆแล้วอะครับเขาก็เหมือนคนเราเนี่ยแหละพี่แบบว่ามีหัวใจเหมือนกันมีความรู้สึกเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
ผมกำลัง ส่งออเดอร์เสร็จแล้วก็กำลังจะกลับร้านครับพี่แต่ว่าเห็นน้องว่ายน้ำอยู่ตรงกลางน้ำอะครับตอนแรกก็งงว่าตัวอะไรแต่ว่ามองดีๆเป็นแมวก็เลยรีบวิ่งไปช่วยครับรีบจอดรถแล้วก็ลงไปช่วยเลยตอนนั้นน้องแมวเริ่มแบบว่าหมดแรงมากๆแล้วอะครับ
อ๋อ แสดงว่าจมนานแล้วใช่ไหม?
ใช่ผมว่าผมว่าน่าจะพอสมควรแล้วครับ
แล้วตอนจังหวะที่เราลงไปช่วยเนี่ย เอ่อ น้องแมวมีอาการตื่นหรือตกใจอะไรไหมครับ?
ตอนตอนแรกเลยที่ผมเห็นในเห็นในคลิปก็คือผมเอากิ่งไม้อะไรไปช่วยน้องก็มีมีการตกใจอยู่ว่าจะว่ายหนีอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่า พอผมลากน้องเข้ามาใกล้ๆฝั่งแล้วผมลงไปช่วยเองอะไรอย่างเงี้ยครับน้องก็น้องเริ่มจะเออรู้ว่าเราช่วยเนาะอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มเกาะเราขึ้นมาอะไรเงี้ยครับตอนเราเอาขาลงไปตอนแรกเขาก็ไม่ได้เกาะนะเขาเออเขาก็จะว่ายหนีแต่ว่าผมพยายามเอา ขาเกี่ยวพุงน้องขึ้นมาใช่ไหมแล้วเขาก็เริ่มเกาะขาผมแล้วเขาก็เริ่มไต่ตัวผมขึ้นฝั่งนะครับ
ประมาณกี่นาทีในการช่วย?
สิบสิบกว่านาทีได้อะพี่ผมที่ผมช่วยอยู่ในน้ำ
อืม ทุลักทุเลอยู่เหมือนกันเนาะ
มากพี่ทุลักทุเลมาก รู้สึกภูมิใจเหมือนกันครับว่าว่าเราเราทำได้เนาะแบบว่าเราช่วยชีวิตชีวิตสัตว์หนึ่งหนึ่งชีวิตได้เขาก็เหมือนคนเราเนี่ยแหละพี่แบบว่ามีหัวใจเหมือนกันมีความรู้สึกเหมือนกันอะไรเงี้ยครับอยากให้แบบว่าอย่ามองข้ามอย่ามองข้ามสัตว์ที่แบบว่าเขากำลังต้องการความช่วยเหลือครับเพราะว่าเขาก็เหมือนคนเราเนี่ยแหละครับพอเวลาเราต้องการความช่วยเหลือจากใครอะไรเงี้ยเราก็ เราอยากเราอยากได้ความช่วยเหลืออะไรเงี้ยใช่ไหมเราเราก็ต้องช่วยเหลือกับเขาก่อนอะไรเงี้ยครับ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว